คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านคริสตังนะครับร้านหนังสือแล้วก็สื่อคาทอลิกครับเปิดมา พอสมควรนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากหลายๆท่านครับเพื่อมาร่วมในกิจกรรมที่ชื่อว่า Catholic Book Club นะครับเป็นครั้งที่ห้ากันแล้วนะครับแต่วันนี้มีพิเศษมากๆครับเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากนักคิดนักเขียนนะครับแล้วก็ผู้ที่อย่างน้อยเคยผ่านเรื่องราวของอุเชนีเพราะว่าเราจะมีการประกวดวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีครับเป็นครั้งที่แปดกันแล้วนะครับและวันนี้ครับ Catholic Book Club ครั้งที่ห้าเราให้ชื่อตอนว่า ได้เวลาอ่านอุเชนีครับขอแนะนำแต่ละท่านกันก่อนนะครับทางด้านซ้ายมือของผมนะครับก็คือคุณสาวิตรีทนเสนนะครับหรือนิตามาศิริครับ ถัดไปเป็นคุณณภาพรนะครับเชิดธรรมครับผมหรือคุณเอนะครับแล้วก็ดรอภิชาติดำดีครับถามท่านนี้ก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีเดี๋ยวเราก็คงได้คุยกันนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณปะการังครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันที่ร้านกิจสั่งนะครับก็มีผู้ร่วมมาร่วมพูดคุยแล้วก็รับฟังอีกหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้พบในโอกาสต่อไปครับเรามาเริ่มที่คุณสาวิตรีทนเสนนะครับหรือคุณนิตานะครับคุณนิตาทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ค่ะก็ตอนนี้นะคะทำงานประจำนะคะเป็นนักอาชีวะอนามัยนะคะประจำบริษัทเอกชนนะคะก็คือในตำแหน่งจปวิชาชีพนะคะก็บริษัทก็จะทำเกี่ยวกับผลิตตู้ทำความเย็นอยู่แถวแถวสุวินทวงศ์อะค่ะเป็นงานประจำอะค่ะตอนนี้ค่ะ
แล้วในเรื่องของงานเขียน
ค่ะในเรื่องของงานเขียนนะคะคือจริงๆเนี่ยแตงมีความสนใจ ในเรื่องของงานเขียนเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเรียนประถมแล้วก็เคยเขียนประกวดเรียงความอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับรางวัลนะคะแล้วก็สนใจ การเขียนเนี่ยเรื่อยมาค่ะแล้วก็เริ่มส่งประกวดอะค่ะตอนอยู่สักประมาณมต้นนะคะก็ประกวดในโรงเรียนนะคะประกวดคำขวัญสุนทรภู่หรือว่าเขียนเรียงความวันพ่อวันแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอ ประมาณสักม หกอะค่ะก็ส่งประกวดเวทีรางวัลในอินอวอร์ดตอนนั้นเนี่ยก็ผลงานเนี่ยได้เข้ารอบหกเล่มสุดท้ายอะค่ะในปีนั้นซึ่งในปีนั้นเนี่ยเรื่องมหาชเลของคุณอาวรบวรภาค่ะได้รางวัลในอินอวอร์ดอะค่ะอันนั้นก็คือเป็นเวทีใหญ่เวทีแรกที่เคยได้เข้าประกวดอะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เรียนมหาลัยแล้วก็เขียนสะสมผลงานตัวเองเรื่อยมาค่ะจนได้มีโอกาสประกวดบทกวีในเวทีต่างๆอะค่ะตั้งแต่แรงบันดาลใจจากภาพสู่กวีนิพนธ์หรือแรงบันดาลใจจากข่าวสู่กวีนิพนธ์ของสถาบันปรีดีอะค่ะแล้วก็ รางวัลเปลื้องวรรณศรีนะคะแล้วก็รางวัลอุชเชนีประมาณนี้ค่ะ
ท่านอื่นชวนคุยได้นะครับนะ
มีผลงานรวมเล่มมาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้มีผลงานรวมเล่มเป็นสามเล่มอะค่ะเล่มแรกเนี่ยในรังนอนของหนอนตัวหนึ่งค่ะอันนี้ก็คือเป็นหนังสือแนะนำนะคะของ Seven Book Award ค่ะแล้วก็เล่มที่สองเป็นเล่มบางใครอาจลืมทางกลับบ้านนะคะเล่มนี้ได้รางวัลที่สามของ Seven Book Award ค่ะแล้วก็เล่มสุดท้ายค่ะเราอยู่บนดาวดวงเดียวกันไหมค่ะอันนี้ได้รางวัลชนะเลิศของสพทนะคะแล้วก็ชนะเลิศรางวัล Seven Book Award ค่ะเป็นงานเขียนประเภทกวีนิพนธ์ค่ะ
เยี่ยมเลย คือฟังแล้วก็สงสัยว่าจัดเวลายังไงงานประจำและชีวิตศิลปินกวีเนี่ย
ค่ะก็คือแปดชั่วโมงเราอยู่ที่ทำงานนะคะแล้วก็กลับบ้านมาเนี่ยก็เขียนงานค่ะเขียนงานบางทีเนี่ยมันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการทำงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในองค์กรหรือการพบเจอผู้คนในที่ทำงานหรือแม้กระทั่งข่าวสารบ้านเมืองที่เราติดตามเป็นประจำทุกวันนะคะก็บางทีมันก็ตกผลึกแล้วก็เอามาเขียนบางทีก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันคนในครอบครัวพ่อแม่หรือญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พิมพ์เองขายเองนักเลงพอเลยนะเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องถือว่าแบบรักกันจริงอะทั้งสามเล่มเลยไหมฮะหรือว่า
ทั้งสามเล่มเลยค่ะ
โอ้
พิมพ์เองขายเอง
ไปขายไปจำหน่ายที่ไหนครับเนี่ย
ส่วนใหญ่อะค่ะจากเพื่อนๆที่รู้จักกันใน Facebook ค่ะ
โอ้
ก็คือเพื่อนๆใน Facebook เนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอของงานวรรณกรรมอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ติดตามผลงานกันมาอุดหนุนกันและกันค่ะอุดหนุนกันและกันมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ จากเล่มแรกเนี่ยค่ะที่กล้าตีพิมพ์เนี่ยก็เพราะว่าเสียงเชียร์ด้วยล่ะค่ะบางทีเขาบอกว่าอยากให้รวมเล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาซื้อหนังสือค่ะส่วนใหญ่ก็จะรู้จักใน Facebook ทั้งนั้นเลยจากเริ่มแรกเนี่ยที่แตงเล่น Facebook อะค่ะก็จะเข้าไปในกลุ่มอะค่ะกลุ่มกลอนนะคะอย่างเช่นเพจเกี่ยวกับกลอนบ้านนักกลอนเพจช่างเขียนพยัญชนะหรือว่า เพจเวทีนักกรอะไรต่างๆอะค่ะก็คือจะมีผู้อ่านที่เขาติดตามผลงานอยู่อะค่ะเขาก็ตามเข้ามาแอด Facebook ขอเป็นเพื่อนแล้วก็ติดตามผลงานพอเรามีความเคลื่อนไหวเรามีรวมเล่มเนี่ยออกเผยแพร่ค่ะเขาก็มาติดต่อขอซื้อค่ะจะเป็นส่วนใหญ่อะค่ะก็คือเหมือนบอกปากต่อปากอะค่ะจะเป็นอย่างนี้ซะส่วนมากค่ะ
ขายหมดหรือยังฮะ
ใกล้หมดแล้วค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะคือพิมพ์น้อยค่ะก็เลยขายหมดไว
เพราะว่าพอหนังสือได้รางวัลมันก็มีส่วนช่วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีส่วนค่ะมีส่วนช่วงที่ประกาศรางวัลเนี่ยได้รางวัลมาเนี่ยก็จะมีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อเยอะอยู่ค่ะ
อ่ะอุเชนีฮะยังไง
ค่ะก็สำหรับรางวัลอุชเชนีใช่ไหมคะแตงเนี่ยส่งเข้าประกวดปีแรกที่รางวัลอุชเชนีจัดนะคะถ้าจำไม่ผิดก็เป็นปีหกสิบนะคะเป็นปีแรกที่มีรางวัลอุชเชนีนะคะปีนั้นเนี่ยเป็นหัวข้อมิ่งมิตรค่ะแล้วมันประจวบเหมาะอะค่ะก็คือช่วงนั้นเนี่ยพ่อของแตงเนี่ยเพิ่งเสียแล้วก็เราก็มีความรู้สึกที่มันอัดแน่นอยู่ในใจอะค่ะอยากจะเขียนถึงพ่อแล้วเขาให้โจทย์มาว่ามิ่งมิตรเนี่ยคือแตงน่ะตีความว่าพ่อของแตงเนี่ยแหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดของแตงก็คือช่วงนั้นมันยังอยู่ในช่วงแบบ สองสามเดือนที่เพิ่งเสียพ่อไปเองค่ะแล้วเราก็เขียนมันออกมาโดยตีความว่าอ่ะพ่อเนี่ยแหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราบทกวีชิ้นนั้นนะคะมีชื่อว่าเธออยู่บนชิงช้าสวรรค์ก็แรงบันดาลใจก็มาจากการสูญเสียคุณพ่อในบทกวีชิ้นนั้นนะคะโดยรวมเนี่ยแตงก็จะบรรยายถึงภาพความทรงจำที่เคยได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์กับพ่อพ่อเนี่ยพาขึ้นชิงช้าสวรรค์ดูไฟในงานวัดก็คือเป็นภาพความทรงจำจนกระทั่งวันที่เขาจากไปเนี่ยแตงก็คือเขียนบรรยายว่าแบบอ่ะพ่อเนี่ยคงอยู่บนสวรรค์หรือชิงช้าสวรรค์เนี่ยมองเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นซึ่งบทกวีชิ้นนี้เนี่ยแตงก็ไม่คิดหรอกค่ะว่ามันจะมีรางวัลคือเป็นรางวัลที่หนึ่งอะค่ะเป็นรางวัลชนะเลิศ ซึ่งในความดีใจเนี่ยมันมีความภาคภูมิใจซ่อนอยู่อะค่ะก็คือเหมือนกับว่ารางวัลเนี้ยเราเขียนเพื่อพ่อจริงๆอะค่ะมันก็เป็นความดีใจเราก็ภูมิใจมากๆเลยอะค่ะเป็นรางวัลใหญ่รางวัลแรกในชีวิตเลยค่ะที่ได้ค่ะ
ครับเหมือนกับว่ารางวัลมันเป็นตัวของมันเองอยู่แล้วที่
ค่ะ
การเขียนให้พ่อ
ใช่ค่ะ
ครับก่อนบทนี้ไปอยู่ในเล่มไหนฮะเดี๋ยวต้องตามไปซื้อ
อยู่อยู่ในเล่มบางใครอาจลืมทางกลับบ้านค่ะบทกวีรวมเล่มเล่มนี้ได้รางวัลที่สามของเวที Seven Book Award ค่ะแต่ว่าเล่มนี้หมดแล้วนะคะ
อืม
<laughs> ค่ะ
จำ
อ้าว
หมดแล้ว
ได้ว่าตอนที่ขึ้นไปอ่านบทกวีชิ้นนี้บนเวที
ค่ะ ค่ะ
ของปีแรกของอุเชเนียนะฮะ
ค่ะ
ก็สร้างความ ซึ้งเพราะเจ้าตัวเองก็รู้สึกจะร้องไห้ด้วยใช่ไหมครับ
ร้องมาก่อนแล้วค่ะพอขึ้นไปก็คือน้ำตามันอยู่ข้างในแล้วค่ะก็พยายามเก็บความรู้สึกเพื่อที่จะอ่านไปให้เสร็จอะค่ะ ค่ะ
การได้รางวัลอุเชนีมันทำให้เราไปต่อยอดอย่างอื่นไหม
มีส่วนอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ เพราะว่าในการเขียนงานนะคะ อย่างหัวข้อที่กำหนดใช่ไหมคะ มิ่งเม็ดเนี่ย ก่อนที่ที่แตงจะเขียนเนี่ย แตงก็ได้ศึกษางานของท่านอาจารย์อุเชนีมาพอสมควรแล้วอะค่ะ แล้วก็มันต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้อย่างดีอะค่ะ ยกตัวอย่างอะค่ะ อย่างเช่นเรื่องเพียงแค่เม็ดทรายอะค่ะ เล่มนี้นะคะ คือถือได้ว่าเป็นเหมือนเป็นคัมภีร์ชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะเป็นความเรียงที่แบบว่าแต่ละเรื่องอะค่ะ ก็คือจะซ่อนความหมายสัจธรรมของการมีชีวิตอยู่นะคะ หรือสื่อในเรื่องของอุดมการณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ เวลาเราอ่านเนี่ย มันพาความรู้สึกตามไปด้วยค่ะ ได้คิดตามว่าท่านเนี่ยต้องการสื่ออะไร แล้วประเด็นที่ท่านสื่อค่ะ มันก็สามารถต่อยอดแตกแขนงไปในเรื่องอื่นๆได้อีกอะค่ะ ก็คือเล่มนี้ค่ะ เป็นเล่มที่หยิบมาอ่านบ่อยอะค่ะ หลายเรื่องอะค่ะ ที่ก็มีความประทับใจแล้วก็ชอบอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นความเรียงนะคะ แต่ว่าอีกเล่มนึงก็คือขอบฟ้ากลีบทองจะเป็นบทกวีค่ะ เล่มนี้ก็อ่านบ่อยอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีหลายบทอะค่ะ ที่ชอบ เพราะว่าภาษาจุดเด่นที่แตงชื่นชอบก็คือภาษาในเรื่องเนี่ยสละสลวยค่ะ ท่านอาจารย์อุเชนีเนี่ยเป็นคนเขียนงานได้อย่างแบบมีความนุ่มนวลแต่ว่าหนักแน่นภาษาที่ใช้ไพเราะสละสลวยไม่ว่าจะเป็นบทกวีหรือความเรียงอะค่ะ อันนี้เป็นแบบอย่างที่นำมาใช้ในการเขียนบทกวี อย่างเช่นบทกวีของท่านอาจารย์เนี่ยก็จะมีทั้งสัมผัสนอกสัมผัสในนะคะ ที่มันมีความสละสลวย น้ำเสียงคืออ่อนโยน แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาในมนุษย์ด้วยกันเองอะค่ะ เป็นการมองโลกในแง่ดีมากๆเลยอะค่ะ เวลาเราอ่านแล้วเราได้รับพลังบวกมากๆเลยอะค่ะ
ครับโอ้ฟังแล้วประทับใจนะครับท่านอื่นมีคำถามไหมครับหรืออยากจะเสริมอะไรครับ เวลาที่จะเขียนงานเข้าประกวดอุเชนีฮะต้องอ่านอุเชนีเยอะไหม
ก็อ่านมาพอสมควรนะคะ อ่านเพื่อเป็นแนวทางอะค่ะ แตงยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าอย่างบทที่ชอบนะคะ
ได้เลยฮะ
จริงๆอะชอบทั้งเพียงแค่เม็ดทรายนี่ก็ชอบ ขอบฟ้ากลีบทองก็ชอบนะคะ แต่บทที่อ่านแล้วรู้สึกประทับใจเนี่ยมันมีหลายบทมากเลยนะคะ อย่างเช่นในเพียงแค่เม็ดทรายเนี่ยมันจะมีบทหนึ่งนะคะ ถ้ารักจะอยู่อย่างทาสเนี่ย คือแตงอ่านแล้วก็สังเกตว่าท่านอาจารย์เนี่ยเวลาท่านเขียนเนี่ยท่านก็จะขยี้ประเด็นที่สำคัญ แล้วก็คือเหมือนพาความคิดเราอะค่ะเข้าไปเข้าไปเหมือนดำดิ่งลงไปเรื่อยๆอะค่ะ อย่างเช่นนะคะ บทที่ว่าถ้ารักจะอยู่อย่างทาส เขาก็จะบรรยายนะคะ บอกว่า คุณขายตัวเองให้เขาไป ขายความเป็นคนของคุณไป ความเป็นอิสระที่ไม่ต้องคูเข่าให้ใคร คุณขายให้เขาไป เพราะคุณขลาดที่จะสู้ชีวิตอย่างคนที่ยืนอยู่ด้วยขาของตนเอง คุณเคยแต่เกาะคนอื่นวันยังค่ำ คุณคิดอย่างเถาไม้เลื้อย คุณจะชูคอขึ้นไปได้สูง สูงเท่าที่หลักของคุณจะพาคุณขึ้นไปได้ คุณอาจเลื้อยตามเขาขึ้นไปเชิดหน้าอยู่กลางฟ้า แต่พอหลักนั้นโค่น ยอดอันอ่อนปวกเปียกของคุณ ก็ลงไปกองเหลวๆ อยู่กับดินดำๆ ต่ำต้อยกว่าดาวเรืองต้นจ้อยๆ ที่ยืนอยู่ด้วยลำต้นของมันเสียอีก คืออันเนี้ยค่ะ แตงอ่านแล้วรู้สึกว่า คือมันแสดงให้เห็นศักดิ์ศรีของมนุษย์อะค่ะ คนคนหนึ่งตามหัวข้อเรื่องที่เขาบอกว่าถ้ารักจะอยู่อย่างทาส พอเราอ่านแล้วเราก็กลับมาคิด เนื่องด้วยว่าแตงเนี่ยเป็นพนักงานงานประจำใช่ไหมคะ ในบริบทของการทำงานเนี่ยค่ะ เราก็จะมีหัวหน้าลูกน้อง มันมีหลายครั้งนะคะ ที่ลูกน้องบางคนเนี่ยไม่อยากก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้า เขารักที่จะอยู่อย่างผู้ตาม เพราะว่าไม่อยากแบกรับแรงกดดัน แต่ว่าอันนั้นก็คือมันก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะคะ หนึ่งก็คือทำให้เขาเสียโอกาสในการเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน แล้วก็ขาดโอกาสในการพัฒนาความสามารถของตนเองนะคะ เวลาที่เราอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีแรงผลักดันนะคะ มันมีกำลังใจที่จะทำตัวเองเนี่ยค่ะ ให้มันดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทที่ท่านอาจารย์จะแข็งกร้าวก็แข็งกร้าวนะคะ แต่ว่าพอบทที่จะนุ่มนวลอ่อนหวาน บทโรแมนติกอะค่ะ ท่านก็เขียนได้จับใจมากๆนะคะ อย่างเช่นบทอาหารทิพย์ของคนนะคะ เพชรเมื่ออยู่ในหีบเก็บมีค่าเพียงก้อนกรวด มันมีค่าเป็นเงินตราเมื่อคนเอาไปซื้อขาย แต่เมื่อใดคนหยิบยกมันให้แก่กันด้วยความสมัครใจ มันกลายเป็นความรัก เป็นความหวาน เป็นน้ำใจซึ่งตีค่าไม่ได้ ก็คือเนี่ยแตงอ่านแล้วก็คือคิดว่าท่านอาจารย์เนี่ยเขามีมุมมองต่อสรรพสิ่งอะค่ะ ที่ลึกซึ้งแล้วท่านก็เก็บบางแง่มุมเนี่ยมาเขียนนะคะ ซึ่งมันก็น่าชื่นชมมากๆเลยก็คือเขาสอนให้เรารู้จักใคร่ครวญแล้วก็มีมุมมองในการพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวค่ะ ได้อย่างถึงแก่นค่ะ
ฟังแล้วก็ต้องต้องกลับไปอ่านงานอุเชนีแล้ว <laughs> ครับก็เป็นสิ่งที่ได้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้เห็นทั้งเรื่องราวต่างๆนะครับอ่ะตอนนี้เตรียมเขียนงานอะไรไว้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ จริงๆตอนนี้ก็มีเตรียมเขียนงานเล่มที่สี่ค่ะ ก็แพลนไว้ว่าไม่เกินปลายปีนี้ค่ะ
ตุลาสัปดาห์หนังสือแห่งชาติได้
ค่ะไม่เกินไม่เกินปลายปีนี้
เอามาขายที่บูธคาทอลิกบ้างก็ได้ครับ
ค่ะ
ในกลุ่มของงานอุเชนีนะครับก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็เพียงแต่ว่าโอ้แบบจะจัดเวลาในงานประจำด้วยแล้วก็การที่จะไม่ทิ้งความเป็นกวีแล้วก็ศิลปินนักเขียนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์แล้วก็ได้ได้ร่วมกับเรื่องราวของวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีนะครับอ่านอุเชนีครับเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปก็เดี๋ยวลองพบกับอีกท่านหนึ่งนะครับ
ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิต